สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี ทางประเทศ ทุกคนนะครับขึ้นฮอดเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วตลาดหทัยมิตร พอดีมาจอดอยู่แยกกีบหมูก็เลย กราบมากราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับ คิดฮอดคิดถึงกะ อดบ่ได้โอ้ยจอดรถแล้วกะ มาทักทาย เอฟ ซี เขา ทักทายสบายดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสบายดีครับทักทายสบายดีครับ คิดฮอดคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ และเนาะหลังปีใหม่มากกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะคือที่โศกคือสีดำที่รวยคือสีเมื่อยกันอยู่ อ่าคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมดังมโนคิดเด้อครับเด้อ ขอให้ตามใจคิดคิดแบบใดก็ให้ได้ตามใจปรารถนาคิด ขอให้โชคดีมีชัยโชคมีโชคมีลาภทุกคู่ทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ครับภาพสวยๆเก็บไว้ดู ภาพภรรยาถ่ายทำอยู่ที่ ตำบลโนนทองนะครับ เก็บภาพไว้ดู เวลาเหงาเวลาคิดถึง มึงย้ายเราหาเก็บขวดเก็บยัง ตั้งแต่ปี
รวมเงินรวมทองไว้ไปเที่ยวปีใหม่หมด
เออตั้งแต่ปีเก่าหอดปีใหม่ เก็บรวมเงินรวมทองไว้จากเราเสียเงินไปให้ไผ เด้ออ่าอ่าหันหน้าขึ้นมายกหน้าขึ้นมาเบิ่งแน่อ่า
อ่า
สวัสดี เอฟ ซี ในที่ล่ะสวัสดีจ้าแน่
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทั้งหลาย
<laughs>
ที่เก็บขวดเก็บอะไรนี่ไปขายซื้อยาจ้า
อ๋อยาแก้เจ็บหลังปวดเอวว่างั้นเถอะ
จ้าโรคหัวใจด้วยจ้า
อ๋อมีหลายโรค <laughs> มีหลายโรค ภาพดอกเฟื่องฟ้าสวยมากและก็ภรรยายืนถ่ายที่ ครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวตำบลโนนทองนะครับมีภูเขียว เป็นแหล่งท่องเที่ยวอบต.ไปที่มาเลยเดี๋ยวอยู่ที่ห้างในบิ๊กซี โอ้ยเพิ่งได้เข้ามาในแอร์ สุดยอด อันไหน กลับออกมาจากห้องแอร์แล้วครับลงมาข้างล่างตรงที่ จอดรถแล้วครับ วันนี้วันเข้าห้าง <laughs> วันเข้าห้างเข้าห้างอย่างเดียวนะครับวันนี้นะไม่ทำอะไรเข้าห้างก็เข้าห้างอย่างเดียวพอดีก็ สองโมงกว่าๆก็จะไปรับเด็กแล้วครับเพราะว่าวันนี้เด็กเขาเลิก สามโมงครับสามโมงตรงคือสิบห้านาฬิกานะครับนะ อ่านี่ตอนนี้ก็เดินมาหาที่ รถแล้วนะครับ นั่งพักผ่อนแต่ ก็แก่เขาเจเจเขาก็รออยู่โน่นข้างบนโน่นเลยครับ ยังไม่ลงมาผมลงมาก่อน อยู่นานก็หนาวหนาวเย็นลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามครับที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้พี่เสงี่ยม channel ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ครับ แหล่งท่องเที่ยวตำบลโนนทองสวยน่ารัก เอฟ ซี ทุกท่านใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับมีล่องแพมีที่ถ่าย เซลฟี่เยอะแยะเลยครับตามที่ผมลงนี่แหละครับสวยมากครับล่องแพน้ำพรมนะครับ เชิญ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาเที่ยวเข้ามาชมได้นะครับ มีเวลาว่างๆหน้าเทศกาลสงกรานต์นี้ก็มาเที่ยวกันได้ครับล่องแพสนุกมากครับ ที่ ตำบลโนนทอง